เปิดไปไป เฮ้ยคันเบ็ดฉัน เอาไม่ยอม ไม่ยอม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องนักตกปลานะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ มีกิจกรรมนะครับที่ผม ได้เกริ่นไว้ในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นะครับเป็นกิจกรรมแจกรอกนะครับผม นะก็ผมก็จะแจกในเมื่อผมถึง 100,000 subscriber นะครับโอเคแล้วก็รอกเนี่ยตัวนี้ผมก็จะเอามารีวิวด้วยนะครับเพราะว่า ผมเพิ่งได้มานะครับ แล้วก็จะมารีวิวเพื่อให้ทุกคนได้เห็นกันจะๆนะว่าตัวที่จะเอามาแจกเนี่ยในรอบนี้มันเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวที่เอามาแจกในรอบนี้นะครับมันคือรอกไดว่ารูเวียสนะครับผมเป็นรูเวียสรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมปี 2020 นะครับแต่ว่าปีใหม่ยังไม่ออกมานะผมก็เลยแบบ จะเป็นตัวนี้แหละแต่ว่าถ้าถึงตอน 100,000 sub เนี่ยจะมีตัวใหม่ออกมาผมก็ยินดีจะซื้อตัวใหม่แล้วก็มาแจกนะครับผมเพราะว่ามันก็ อีก 100,000 sub นะครับ 100,000 sub เนี่ยที่จะถึงเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าถึงเมื่อไหร่นะครับผมแต่ผมก็หวังอย่างยิ่งว่าทุกคนจะทำให้มันเป็นจริงได้นะครับผมก็ไม่หวังอะไรมากแต่ว่าผมอยากจะแจกให้ทุกคนจริงๆนะครับตอนแรกผมก็กะว่าจะแจกสัก1ตัวนะครับแต่ผม คิดไปคิดมานะครับผมอยากจะแจกสัก2ตัวนะครับผมโอเคแล้วก็รอบนี้เราไปดูการ unbox review กันดีกว่านะครับผมโอเคแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับกติกามีง่ายมากนะผมเพียงทุกคนนะครับผมกด subscribe ช่องนักกอล์ฟตกปลาพอถึง 100,000 sub ปุ๊บนะครับแล้วผมจะเปิดไลฟ์สดนะครับผมแล้วก็จะทำการ ถามคำถามนะครับผมแค่5คำถามเท่านั้นนะครับคำตอบทั้งหมดจะอยู่ในคลิปที่ผมเคยลงเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับเป็นคลิปตกปลารีวิวสินค้าหรือว่าจะเป็นคลิป vlog หรือว่าคลิป test ช็อตเด็ดอะไรต่างๆนะครับผมทุกๆคลิปเนี่ยมันก็จะมีคำตอบอยู่ในนั้นนะครับเพียงผมตอบปุ๊บ พอผมถามปุ๊บแล้วคุณตอบได้ปุ๊บเนี่ยคนแรกตอบครบ5คำถามคุณก็ได้รอกไปเลยครับฟรีๆนะครับผม1ตัวถ้าผมเป็นรอกรูเวียสนะครับผมแต่ผมก็จะนะให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ รับชมกันก่อนว่ามันหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็น่าสนใจขนาดไหนนะครับผมตอนนี้ไปดูการรีวิว unbox รอกกันดีกว่าครับผมโอเคไปนี่นะครับผมตัวนี้นะครับมาอยู่ในมือผมแล้วนะเป็น ไดว่ารูเวียส FC LT 2005 SXH นะครับผมนี่คือตัวที่ผมจะแจกจริงๆนะครับ นี่นะครับ คือผมมาซื้อเบอร์ 2005 มาเพราะว่า 1 เกมที่ผมเล่นส่วนใหญ่จะเป็นเกม Micro Jig อาจิ Carolina Rig หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวกับปลาทะเล1รอกตัวนี้มันเด่นที่ว่ามัน กันน้ำเข้าได้เพราะว่ามันมี Magsealed นะครับผมเป็นเรื่องที่รู้กันของ Daiwa คือมี Magsealed นะครับแล้วก็รอกตัวนี้เนี่ยเป็นรอกงาน finesse นะครับผมที่มัน ค่อนข้างโอเคแล้วก็สนุกเล่นสนุกนะครับโดยรวมคือสนุกเลยแหละโอเคนะครับผมก็ไม่รอช้าครับเดี๋ยวผมไปแกะให้ดูกันดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับอันนี้ผมก็ได้ แกะใช้ไปแล้วนะครับ นี่นะครับผมทุกคน นี่ เป็นรอกนะครับผม ไดว่ารูเวียสนะครับผม รุ่นใหม่นะครับผมนี่ในกล่อง นะครับ ก็จะมีแขนนะครับ แขนนะอันนี้น็อตผมเปลี่ยนนะครับ เป็นน็อตของ ลิฟนะครับผม เป็นตัว เขาเรียกว่า สีอะไรวะ <laughs> จำไม่ได้ นะครับโอเคนี่นะครับผม ประมาณนี้นะผมนี่ คือไดว่า รูเวียสนะครับผมนี่ที่ผมจะมาแจกนะครับทุกคนดู นี่เลยนะครับผม นี่ เสียงนะครับนี่คือรายละเอียดของรอกนะครับผม ให้ดูกันชัดๆนะ นี่ครับผม นี่ นะอันนี้เป็นตัวที่ผมใช้เองนะครับ เดี๋ยวก็จะมี คือตัวเนี้ย ที่ผมจะแจกเนี่ยคือสามารถเลือกได้นะครับผมสมมติใครตอบถูกอยากได้เบอร์ 1,000 ครับพี่ 2,000 3,000 4,000 อะไรก็แต่ผมจัดให้หมดเลยนะครับทุก section 2ตัวนะครับผม2ตัวย้ำตัวนี้ ได้2ตัวนะครับผมนะ ได้2ตัว2ท่านผู้โชคดีนะครับผมนะ โอเคตัวนี้นะครับ100,000 subscribe แจกทันทีนะครับ นี่สวยนะผมว่าสวยนะถือว่าโอเคเลยแหละมาดูกันดีกว่านะครับทุกคน โอเค มาดูรายละเอียดกันนะครับ นี่รายละเอียดนี่นะครับผมก็จะรีวิวให้ดูนะครับ ในรอกตัวนี้เนี่ย ตั้งให้ดูก่อนแบบนี้ ชึบ นี่นะครับ เบอร์ 2005 XH นะครับผมเป็น รอบ High นะครับผมคือรอบสูงนั่นเองนะครับสำหรับรอก Spinning นะโอเค ตัวนี้เนี่ยนะครับผมมีระบบ Max Seal นะครับผมระบบ Max Seal Monocoque Body นะครับผมเป็น เทคโนโลยีนะครับผม Monocoque Body เนี่ยสามารถลด ความหนักของ ตัวรอกนะครับผม นะแล้วก็ Soft Digigear นะครับผมเป็นระบบ เกียร์ภายใน ที่หมุนนุ่มลื่นนะครับผมแล้วก็น้ำหนักรอกเนี่ยอยู่ที่155 กรัมนะครับผมเบรกอยู่ที่5กิโลรอบเก็บสาย87เซนต่อการ1การหมุนนะครับ9ลูกปืนนะครับผมรอบ 6.2 นะครับเป็นรอบไฮนะครับผมสำหรับตัวนี้ที่ผมซื้อมานะครับ นะ สายที่เก็บได้นะผมเป็นสาย4ปอนด์นะครับผมเก็บได้150เมตรสาย PE 0.6 เก็บได้200 เมตรนั่นเองนะครับผม ถือว่าเยอะนะครับไม่เลวนะสำหรับรอกตัวนี้นะครับผมมี Air Rotor นะครับ ATD นะครับผมเป็นระบบเบรก ATD ที่มันเป็น ATD เนี่ยนะครับเพราะว่าเนี่ยการที่เวลาปลาลากนะครับถ้าสังเกตได้ถ้าเป็นรอกไดว่าที่ไม่ใช่รุ่น ใหม่ๆครับเป็นรุ่นก่อนเนี่ยตอนดึงครั้งแรกจะมีแบบกระตุกไม่ smooth แต่ตัวเนี้ยเขาทำให้แบบพอปลาลากปุ๊บเนี่ยจะมีความ smooth ไม่กระตุกแล้วผมเพราะมันอาจจะเกิดสายขาดได้ถ้ามันแน่นมากนะอันนี้คือ smooth จะปล่อยให้ปลาลากได้แต่ว่าเบรกเนี่ยก็ยังมีความหนึบอยู่นะครับผม มันจะออกมีความหนึบอยู่นะครับผมนะ โอเค เป็น compact body นะครับรูปทรงทันสมัยนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวย่อๆมาจากรอก High End นะครับ รอก High End เนี่ยก็จะเป็นประมาณพวก Exit อะไรพวกนี้นะครับผม นะก็จะเป็นตัวย่อยลงมาทำมาในสาย finesse โดยตรงนะครับผม ก็คือเบาแหละพวก rig เหยื่อยางนะครับผม2กรัม1กรัม3กรัมอะไรพวกนี้ตัวนี้ดีมากนะครับ เขาจะ จำกัดพวกส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับมากที่สุด Air Rotor Monocoque Body Scion นะครับผมทำด้วย Scion นะครับผม Scion Body นะครับ โอเคเราจะมาดูกันนะครับว่ารอกแบบนี้กับรอกแบบนี้นะครับผมของไดว่าเหมือนกันพอผมจับปุ๊บนี่ต่างกันเยอะมากนะครับผมความ smooth ความอะไรพวกนี้เนี่ย โอเคนะครับเรามาดูกันดีกว่าทุกคนจะได้เห็นกันนะครับนี่ ในตัวนี้เป็น Daiwa Luvias นะผมตัวนี้เป็น Daiwa Finesse นะผมทำมาในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ ประหยัดนะผมโอเค ทุกคนจะสังเกตได้ว่าหนึ่งนะครับผม น็อตนะครับผมน็อตข้างๆตัวตรงเนี้ยจะหายไปค่อนข้างมากนะครับ จะมีอยู่แค่ตรงนี้คือจะแบบเขาจะลดตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับผม น้ำหนักเนี่ยลดไปถึงจากรอกปกติ 25 กรัมนะครับสำหรับ monocoque ตัวนี้สำหรับวันที่เป็น monocoque นะครับผมส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นแบบปกตินะครับผม นี่น็อตในปกติตรงนี้ก็จะเห็นได้ชัดๆเลยนะครับข้างหลัง ว่าอันไหนเล็กอันไหนใหญ่กว่ากันนะครับผมนะ แล้วก็ ด้วยความที่มัน เนี่ยทุกคนมันลื่นมากนะครับทุกคนมันลื่นมาก ก็สมกับราคาผมที่ก็ หลายพันนะครับผม 7-8 พัน 9,000 นะครับผมสำหรับรอกตัวนี้นะครับ ก็ออกมาใหม่ๆนะครับผมโอเคแต่รอกตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกรอกหนึ่งตัวที่ผมชื่นชอบมากๆที่ผมใช้ประจำผมก็ใช้ไอ้ตัวนี้แหละ นะครับเดี๋ยวผมก็ค่อยไปรีวิวการใช้รอกตัวนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเครอกตัวนี้นะครับมีทุกอย่างที่ทุกคนต้องการนะครับผมเบามาก คือเล่นได้สบายมือนะครับผมใช้ได้ทั้งวันนะครับผม คือเนี่ยทุกคนดูความเนียนของมันนะครับรอก คือมันเนียนมากคือทุกอย่าง ออกแบบมาได้ดีนะครับผมสมบูรณ์ นะครับ สมแล้วนะครับกับที่เป็น Daiwa Luvias นะครับรุ่นใหม่โอเคเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูกับรุ่นเก่านะครับผมมีอยู่ตัวหนึ่งเป็น Luvias เหมือนกัน นะครับนี่ เห็นไหม นี่นะครับ ต่างกันนะครับ น้ำหนักเนี่ย ห่างกัน ตัวเนี้ย190กรัมตัวเนี้ย155กรัม ความ พัฒนาของรอกสองตัวเนี้ยห่างกัน ถึงประมาณ 35 กรัมนะครับผมน้ำหนักหายไป35 กรัม คือมันเยอะมากทุกคน มันเยอะมากนะจริงๆสำหรับตัวนี้นะครับ โอเคครับส่วนรีวิวรายละเอียดต่างๆก็อาจจะมีหลายท่านหลายนะนะครับทำไว้แล้วสำหรับรอกตัวนี้ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ผมอยากจะซื้อมาใช้นะครับผมแล้วผมก็อยากจะให้คนที่ติดตามช่องผมได้ใช้รอกดีๆสักตัวหนึ่งนะครับไม่มีอะไรมากแล้วผมกดติดตามกด subscribe ผมถึง 100,000 ปุ๊บแจกทันทีนะครับ2ตัว2ท่านนะครับผม ที่ได้รอกตัวนี้นะครับผม ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าคิดว่าผมอำก็ลองกดซับดูนะครับ <laughs> โอเคทุกคนนะแล้วผมขอลาไปก่อนนะผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับ100,000ปุ๊บแจกทันทีนะครับผมไม่สนนะครับว่ามันจะถึงพรุ่งนี้มะรืนนี้หรือว่าเมื่อไหร่แต่ผมแจกทันทีรอกตัวนี้2ตัวนะครับ2รางวัลนะครับผมย้ำเลยนะครับแจกรอกตัวนี้นะครับ รอกตัวนี้100,000 subscriber 2รางวัลนะครับทุกคน โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับถ้าอยากได้รอกตัวนี้ก็กด Subscribe นะครับแล้วก็ไปให้ใครก็ได้กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นถึง100,000ไวๆนะครับแล้วก็รอกตัวนี้จะเป็นของคุณทันทีครับโอเคสำหรับวันนี้ผมขอลากันไปก่อนนะครับแล้วก็ มีอะไรในตอนต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปของช่องนักตกปลาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย